สวัสดีค่ะ P Plus 89 Thailand วันนี้นะคะแอดจะมาสอนวิธีการสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นในเครือข่าย Ais ในราคาเพียง 5 บาทต่อ 1 วันเท่านั้น เราไปดูเงื่อนไขในการสมัครกันเลยค่ะ เงื่อนไขในการสมัครโปรโทรฟรีเหมาเหมา Midnight Sale มีดังนี้นะคะ ซิมที่สามารถสมัครโปรโทรฟรีนี้ได้ จะสมัครได้ทุกซิมและก็ทุกระบบนะคะ ก็คือสมัครได้ทั้งซิมใหม่และซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงิน และก็สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบรายเดือนนะคะ สมัครได้ทุกซิมและก็ทุกระบบเลยนะคะ ไม่จำกัดซิมนะคะ ต่อมานะคะโปรโทรฟรีนี้ไม่มีวันหมดเขตสมัครนะคะ สมัครได้ตลอดเวลานะคะ เราอยากจะโทรฟรีตอนไหนก็สมัครใช้งานตอนนั้นได้เลยนะคะ ไม่มีวันหมดเขตสมัครนะคะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดของโปรโทรฟรีเหมาเหมา Midnight Sale มีดังนี้นะคะ เราจะได้โทรฟรีในเครือข่าย Ais ไม่อั้นได้ระหว่างเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีจนถึง 11 นาฬิกาหรือ 5 โมงเช้าตรงเท่านั้นนะคะ ห้ามโทรนอกเวลานะคะ และก็ถ้าเกิดโทรนอกเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีจนถึง 5 โมงเช้าตรง ถ้าโทรนอกช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ จะถูกคิดค่าบริการเพิ่มเป็นนาทีนะคะ นาทีละ 1 บาทต่อนาทีทันทีนะคะและเราสามารถโทรฟรีได้ครั้งละ 60 นาทีเท่านั้นนะคะ ถ้าโทรเกินครั้งละ 60 นาที จะถูกคิดเงินเพิ่มเป็นนาทีนะคะ นาทีละ 1 บาทต่อนาทีเช่นกันนะคะ และก็เราสามารถโทรฟรีได้เฉพาะในเครือข่าย Ais เท่านั้นนะคะ ถ้าโทรนอกเครือข่ายจะถูกคิดเงินเพิ่มเป็นนาทีนะคะ นาทีละ 1 บาทต่อนาที สรุปก็คือนะคะเราจะได้โทรฟรีภายในเครือข่าย Ais ระหว่างเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีจนถึงเวลา 11 นาฬิกาตรงนะคะ และก็โทรได้ครั้งละ 60 นาทีนะคะ พอโทรครบ 60 นาที เราก็วางสายและก็โทรใหม่ได้นะคะ โทรแบบนี้วนไปนะคะ จนกว่าจะหมดเวลานะคะ ต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ 5 บาท 35 สตางค์ต่อครั้งต่อ 1 วัน ส่วนระยะเวลาในการใช้งานก็ 1 วันนะคะ หรือ 24 ชั่วโมงและก็ต่อมานะคะ โปรโทรฟรีนี้นะคะ เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้ง ไม่มีการต่ออายุอัตโนมัตินะคะ ก็คือเราสมัครครั้งเดียว เราก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สามารถสมัครด้วยตัวเองได้เลยสำหรับรหัสในการสมัครก็จะแบ่งออกเป็น 2 รหัสนะคะ เป็นรหัสในระบบเติมเงิน และก็เป็นรหัสในซิมระบบรายเดือนนะคะซิมระบบเติมเงินนะคะ ให้เรากดดอกจัน 777 ดอกจัน 28 ดอกจัน 2 3 4 5 6 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นรหัสในการสมัครของซิมระบบรายเดือนนะคะ ให้เรากดดอกจัน 777 ดอกจัน 425 ดอกจัน 1 2 3 4 5 6 สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ